ช่วงนอนกลางวัน ช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าฉันมีเวลาทำอะไรเยอะมากตั้งแต่ฉันหยุดดักกุ้งข้อเสียของมันก็คือฉันขาดรายได้วันละร้อยชีวิตฉันมันเลือกเกิดไม่ได้จริงๆเธอเอ๋ยฉันจะต้องเลือกทั้งดักกุ้งและดูแลลูกไปพร้อมกันยังไงฉันถึงจะ
แต่ ไป ทำ
balance เวลาได้ทั้งดูแลและดักกุ้งไปพร้อมกัน Oh my god
ตังก็อยาก
หาลูกก็อยากเลี้ยงเอ้ยมันเป็นความรับผิดชอบของเธอวันนาอย่าพูดมากตอนนี้ถึงเวลาพาลูกนอนงานพาลูกนอนกลางวันฉันถือเป็นงานช้างสำหรับฉันเหมือนกันเนื่องจากว่าลูกฉันเป็นคนนอนยากฉันควรปิดทีวีแต่เขาไม่ให้ปิดและร้องกรี๊ดโวยวายอยากจะดูทีวีไปด้วยอยากนอนไปด้วยเจ้าลูกฉันไม่รู้ซะแล้วว่าการเปิดทีวีนั้นจะสามารถกล่อมให้แม่นอนหลับก่อนลูกเปิดทีวีและโทรศัพท์ทิ้งไว้มันคือยานอนหลับขนาดดีสำหรับฉันเลยเอาเถอะถึงยังไงวันนี้ฉันก็ต้องพาลูกหลับกลางวันให้ได้และต้องอยู่ในเวลาที่จำกัดเพราะตอนนี้เขาป่วยและต้องกินยาเป็นเวลาการนอนเป็นเวลาก็จะทำให้ตื่นมาเป็นเวลากินข้าวเป็นเวลาและกินยาให้ถูกต้องตามเวลาบางทีฉันรู้สึกว่าความขี้เกียจกับความง่วงนั้นมันเหมือนมีเส้นบางๆกั้นอยู่
เอาเถอะ งาน แม่ การ เอาเถอะ ถ้าเกิด
เราง่วงและได้นอนณตอนนั้นระหว่าง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปตอนที่เราตื่นมาเราจะรู้สึกสดชื่นไม่รู้สึกงัวเงียถ้าเรานอนน้อยเกินไปมันจะรู้สึกว่าเราจะปวดหัวเป็นมึนๆเหมือนนอนไม่พอแต่ถ้าเรานอนเยอะเกินไปเราจะรู้สึกถึงความขี้เกียจนั่นก็คือความรู้สึกส่วนตัวของฉันส่วนใครจะคิดอย่างไรก็เรื่องของเขาส่วนฉันนั้นไกวลูกผ่านไปหนึ่งชั่วโมงและยังไม่หลับเลยแล้วก็มาดูตอนท้ายกันว่าฉันจะสามารถทำได้หรือเปล่า
แต่ เกียจ ฝีมือฉัน หนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาที ทำสถิติได้ดีมาก ปกติก็สองชั่วโมง